การร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนคืออะไร คือโครงการที่ต้องดำเนินการตามพรบ.การร่วมลงทุนปี 2562 ต้องเป็นโครงการลงทุนของรัฐ ในกิจการที่หน่วยงานของรัฐหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง หรือหลายหน่วยงาน รวมกันมีหน้าที่และอำนาจต้องทำตามกฎหมายหรือกฎ หรือที่มีหน้าที่และอำนาจต้องทำตามวัตถุประสงค์ในการจัดตั้ง ตามนิยามคำว่าโครงการ และต้องมีการร่วมลงทุนกับเอกชน ไม่ว่าโดยวิธีใด หรือมอบให้เอกชนลงทุนแต่ฝ่ายเดียว โดยวิธีการอนุญาตหรือให้สัมปทาน หรือให้สิทธิไม่ว่าในลักษณะใดตามนิยามคำว่าร่วมลงทุน โดยขอบเขตของโครงการร่วมลงทุนจะต้องเป็นกิจการเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐาน และบริการสาธารณะตามมาตรา 7 แห่งพรบ.การร่วมลงทุนปี 2562 ความเป็นมาของการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติควบคุมกิจการการค้าขาย อันกระทบถึงความปลอดภัยหรือผาสุกแห่งสาธารณชน พุทธศักราช 2471 เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2471 โดยรัฐเป็นผู้ผูกขาดการประกอบกิจการค้าขาย อันเป็นสาธารณูปโภคแต่ผู้เดียว เอกชนจะเข้ามาดำเนินการจัดทำจะต้องได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต หรือสัมปทานก่อน กิจการที่ถือว่าเป็นกิจการค้าขายอันเป็นสาธารณูปโภคได้แก่ การรถไฟ รถราง ขุดคลองเดินอากาศ ประปา ชลประทาน โรงไฟฟ้า และได้กำหนดกิจการอื่นที่จะดำเนินการได้ต้องได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตหรือสัมปทานก่อน เช่น กิจการประกันภัย ธนาคาร เครดิตฟองซิเอ ในปี 2475 ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง และได้เปลี่ยนแปลงผู้มีอำนาจในการอนุญาตจากพระมหากษัตริย์มาเป็นรัฐบาล
หลักการการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน การดำเนินการภายใต้พระราชบัญญัตินี้ต้องเป็นไปเพื่อบรรลุเป้าประสงค์ของการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนดังต่อไปนี้ 1. ความสอดคล้องกับแผนการจัดทำโครงการร่วมลงทุน 2. ความเป็นหุ้นส่วนระหว่างรัฐและเอกชน ซึ่งต้องมีการจัดสรรความเสี่ยงและผลประโยชน์ตอบแทนให้แก่เอกชนอย่างเป็นธรรม โดยคำนึงถึงความสำเร็จของโครงการร่วมลงทุน และความคุ้มค่าในการดำเนินโครงการร่วมลงทุน 3. การรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐ 4. การใช้ความรู้ความสามารถ ความเชี่ยวชาญ และนวัตกรรมของเอกชน ในการบริการสาธารณะของโครงการร่วมลงทุน และการถ่ายทอดความรู้ ความสามารถ และความเชี่ยวชาญไปยังหน่วยงานและบุคลากรของภาครัฐ 5. ความโปร่งใสและตรวจสอบได้ในการจัดทำและดำเนินโครงการร่วมลงทุน รวมถึงกระบวนการตัดสินใจที่เกี่ยวข้อง 6. สิทธิและประโยชน์ของผู้รับบริการจากการร่วมโครงการร่วมลงทุน จุดเด่นของการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน 1. มีขอบเขตของโครงการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนที่ชัดเจน โดยมุ่งเน้นโครงการที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานและบริการสาธารณะ ไม่รวมถึงการใช้ประโยชน์ในทรัพย์สินของหน่วยงานของรัฐ และทรัพยากรธรรมชาติที่จะต้องมีกฎระเบียบรับรองที่เหมาะสมในการคัดเลือกและกำกับดูแลต่อไป 2. มาตรการสนับสนุน โดยมีมาตรการสนับสนุนการร่วมลงทุนให้แก่โครงการร่วมลงทุนอย่างเหมาะสมภายใต้กรอบวินัยการเงินการคลัง 3. มีการถ่ายทอดความรู้โดยมุ่งเน้นการใช้ความเชี่ยวชาญและนวัตกรรมของเอกชน รวมทั้งถ่ายทอดความรู้ไปยังหน่วยงานและบุคลากรของภาครัฐ 4. กระชับเปิดเผย โดยกำหนดกลไกในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคและความล่าช้าในการจัดทำหรือดำเนินโครงการร่วมลงทุนบนหลักการเปิดเผยโปร่งใส 5. ความเป็นหุ้นส่วน โดยมุ่งเน้นความเป็นหุ้นส่วนระหว่างรัฐและเอกชน 6. นโยบายของรัฐ มีการดำเนินนโยบายของรัฐที่ชัดเจนและแน่นอนในการจัดทำโครงสร้างพื้นฐานและบริการสาธารณะ ผ่านแผนการจัดทำโครงการร่วมลงทุน ประโยชน์ของการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน 1. การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ 2. ตอบสนองความต้องการในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ 3. ส่งเสริมให้เกิดประสิทธิภาพ ความเชี่ยวชาญและนวัตกรรมจากเอกชน